ธรรมะวลนิด ชีวิตแจ่มใส และในวันนี้ก็จะได้กล่าวในเรื่อง ยอมไม่เป็น ก็เห็นแต่ความทุกข์อยู่เรื่อยไป พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสว่าความโลภความโกรธความหลง เป็นของร้อน ถ้าบุคคลใดใครผู้หนึ่งมีความ โลภมากก็ร้อนมากโลภน้อยก็ร้อนน้อย ไม่โลภเลยก็ไม่ร้อน มีความโกรธมากก็ร้อนมาก โกรธน้อยก็ร้อนน้อย ไม่โกรธเลยก็ไม่ร้อนเลย มีความหลงมากก็ร้อนมาก หลงน้อยก็ร้อนน้อยไม่หลงเลยก็ไม่ร้อนเลย ความโลภความโกรธความหลงถ้ามันเกิดขึ้นในชีวิตจิตใจของบุคคลใดใครผู้หนึ่ง ก็มีความร้อน อยู่ในจิตอยู่ในใจเช่นนั้น แต่ว่าวันนี้ก็จะได้กล่าว ในเรื่องของ การยอม บางอย่างยอมแล้วก็มีความประเสริฐเลิศล้ำบางอย่างยอมแล้วก็ไม่ดี ในประการที่หนึ่งที่ได้กล่าวว่าบางอย่างยอมแล้วก็รู้สึกประเสริฐเลิศล้ำ โยมเคย ประสบพบเจอไหม ในบางครั้งพอได้ยิน เขาดุด่าว่าร้ายต่อตัวเรา เขาติฉินนินทาถากถางต่างๆนานา พอได้ยินแล้วก็รู้สึกว่าไม่สบายใจมันทุกข์ใจ อยากจะไปเคลียร์ เรื่องราวที่เราได้ยินมาว่าทำไมก็ต้องพูดว่าเราเช่นนั้นเช่นนี้ ก็เป็นลักษณะคือยอมไม่เป็น พอได้ยินเรื่องอะไรที่เขา พูดว่าร้าย ต่อตัวเรา ก็อยากจะไปเคลียร์ปัญหา แล้วก็นำพาให้เกิดความเดือดเนื้อร้อนใจวุ่นวายตามมา บางทีก็มีการทะเลาะเบาะแว้ง กลั่นแกล้ง สารพัดปัญหาที่จะตามมา นี่เพราะว่าเรายอมไม่เป็น เขาว่ามาก็ต้องว่า คืนกลับไป เขาพูดแรงมาก็ต้องแรงคืนกลับไป เราควรที่จะคิดเช่นนี้นะว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดมาถ้าเกิดว่า เป็นอย่างที่เขาพูดมาก็ควรที่จะปรับปรุงแก้ไข เพราะว่าจะทำให้ตนเองนั้น จะมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ถ้าหากว่าเขาได้ ติฉินนินทาว่าร้ายต่อตัวเราถ้ามันไม่เป็นความจริงก็ปล่อยไปโยม มันเป็นเพียงแค่การสมมุติ คนสรรเสริญเยินยอนั่นก็เป็นเพียงการสมมุติคนติฉินนินทาว่าร้ายก็เป็นเพียงการสมมุติ เราไม่ไปเอามา แตะต้องข้องแวะเกี่ยวข้องไว้หรือว่าดองไว้ในจิตในใจ แต่ถ้าหากว่าเราเคย มีเรื่องราวต่างๆที่เขาติฉินนินทาว่าร้ายต่อตัวเรา พอเราได้ยินได้ฟังแล้วก็อดไม่ได้ก็ต้องไปดุด่าว่ากล่าวเขา ถ้าเกิดว่าเรื่องราว อย่างนี้ เรา แก้ปัญหาด้วยการเคลียร์กันก็ตาม ด้วยการ ใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหา แต่ถ้าหากว่าใช้สติปัญญาก็คงจะดีนะ แต่ว่าถ้าหากว่าใช้อารมณ์แก้ปัญหานี่โยมมันก็ไม่จบไม่สิ้น คนนี้ เราก็ไปทะเลาะ เบาะแว้งไปดุไปด่าไปว่าไปกล่าวเขา เหตุผลก็เพราะว่าเขาติฉินนินทาว่าร้ายตัวเรา เขาพูดเกี่ยวกับเรื่องเรา ไม่ดีต่างๆนานา ทีนี้คนนี้ผ่านไปมันก็มีคนใหม่ผ่านมามันไม่จบไม่สิ้น นะเราเคย ยอมไม่เป็นนะโยมยอมไม่เป็น นะใครว่าเราไม่ได้เราก็มีศักดิ์ศรีเนี่ยถ้าคิดเป็นเช่นนั้น ก็คงจะเป็นปัญหาอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเรื่องมนุษย์เนี่ยมันเป็นมาอย่างนี้ตลอด มันก็สายลมที่อาตมาภาพนั่งอยู่บนภูเขา เดี๋ยวก็มีจังหวะลมแรงเดี๋ยวก็ลมเบาเดี๋ยวก็ไม่มีลม ทีนี้เรื่องราวของมนุษย์เนี่ย นะปีนี้ นะเราอาจจะมีปัญหากับคนนี้เพราะเขาติฉินนินทาว่าร้าย ต่อตัวเรา นะปีหน้าเดี๋ยวก็ต้องเจออีก ถ้าเราเคยแก้ปัญหาด้วยการใช้อารมณ์ ก็จะแก้ปัญหาเช่นนี้อยู่โดยไม่มีสิ้นสุดนะโยม นี่คือ เพราะเรา ยอมไม่เป็นมันก็มีแต่ความทุกข์อยู่ตลอดเวลา นี่เหมือนกับ สุนัข ของอาตมาภาพที่อยู่ด้านหลัง ถ้าต่างคนต่างไม่ยอมกันสุดท้ายปลายทางก็กัดกัน นะแต่ถ้าหากว่ามีตัวหนึ่งยอมเสร็จแล้วก็ไม่เป็นไร หรือเห็นเขาชนไก่เนี่ยถ้าต่างตัวต่างไม่ยอมก็จะชนกันอยู่เช่นนั้นแต่ถ้ามีตัวหนึ่งยอมแพ้ วิ่งหนีไป นะก็คงจะ หมดปัญหาตรงนั้นยอมพ่ายแพ้ ในการยอมในลักษณะของการที่คนอื่นเขามาติฉินนินทาว่าร้ายต่อตัวเรา ใครจะด่าใครจะว่าใครจะกล่าวอย่างไรก็ตาม <coughs> แต่ถ้าหากว่าเราเนี่ย รู้จักยอมเสียบ้างเนี่ยโยมไม่ไปเป็น น้ำมัน ไปเติมไฟ เขาพูดมาเราไม่ต้องไปรับรู้อะไรมากมายไม่ต้องมาคิดไว้ในใจมันเป็นของสมมุตินะโยม ถ้าเรายอมเป็น นะคนนี้ผ่านไปพอมีคนใหม่มา ก็พูดติฉินนินทาว่าร้ายต่อตัวเราเราก็ ไม่มีความโกรธยิ้มอยู่ตลอดเวลา ก็คือว่าถ้า ผิดอย่างที่เขาว่าเราก็แก้ไขปัญหากับชีวิตของเราเนี่ย ถ้าไม่ผิดเราก็ ไม่คิดใส่ใจอะไรโยม นี่ถ้ายอมในส่วนนี้ เรายอมไม่ไปโต้เถียงไม่ไปทะเลาะเบาะแว้งเพราะว่า มันไม่เป็นความจริง ใครจะว่าเราไม่ดีอย่างไรก็ตาม ใครจะติฉินนินทาว่าร้ายต่อครอบครัวต่อลูกต่อสามีภรรยาก็ตามโยม ถ้ามันไม่จริงอย่างที่เขาว่าเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากเราก็เฉยๆไปนี่เขาเรียกว่าการฝึกยอมเป็น นะยอมให้เป็น แล้วเราก็จะไม่เป็นทุกข์แต่ถ้ายอมไม่เป็นเนี่ยโยม แรงมาก็แรงไปก็ทะเลาะกันอย่างเงี้ยสุดท้ายปลายทางก็ มีแต่เสีย นี่คือเรื่องการยอมในส่วนนี้ยอมแล้วก็ทำให้ชีวิตของเราประเสริฐเลิศล้ำ ส่วนประการที่สอง เราก็ไม่ควรจะยอมนั่นก็คือกิเลสที่มัน หมักดอง เกิดอยู่ในชีวิตจิตใจบางทีไปตามใจกิเลสมากนี่ก็ไม่ได้ ร่างกายจิตใจของเราแต่ละท่านแต่ละคนนี่ก็ย่อมที่จะ ได้แลเห็นว่าจิตใจของเราในแต่ละวันนี่มันเป็นไปต่างๆนานา บางวันใจก็ดีบางวันใจมันก็ ไม่ดี บางวันใจมันก็มีความสุขบางวันใจมันก็มีความทุกข์ บางวันใจมันก็ต้องการอย่างนั้นอย่างนี้ ทีนี้ถ้าเกิดเราไป ยอม เช่นอาตมาภาพกำลังนั่งสมาธิกำลังปฏิบัติ ส่วนหนึ่งลึกๆใจมันบอกว่าเอาแค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวค่อยนั่ง วันหลังต่อไป นี่ก็คือไม่ควรไปยอมในกิเลสมารที่มาครอบงำยอม ต้องฝืนสู้ นะใจมันอยากจะ กินไอ้นั่นกินไอ้นี่ หรืออยากจะไปดูตรงนั้นตรงนี้ นะ อย่างนี้เราก็ ไม่ควรที่จะตามใจกิเลส กิเลสบางตัวถ้าเราตามใจแล้วชีวิตก็มีแต่หมองมัว ก็ไม่ควรที่จะไปตามใจกิเลส ควรจะฝึกตนเอง ฝึกตนเองปฏิบัติตัวเอง นะว่าแต่ละวันแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละเดือนแต่ละปีมีอะไรที่เป็นสาระเป็นประโยชน์ ถ้าเราไปตามใจ กิเลส ของตนเอง เห็นเขามีนั่นก็อยากมีตามเห็นเขาอยากได้นั่นก็อยากได้ตาม เห็นเขามีตำแหน่งแห่งที่หรือเห็น อะไรก็ตามนึกอยากได้ไปหมดโยมนี่คือการ บางอย่างก็ไปตามใจกิเลสไม่ได้ บางอย่าง อยากสบาย สวดมนต์ไปบางทีลึกๆก็ มีกิเลสมารมาครอบงำสวดแค่นี้ก็พอแล้ว ในส่วนนี้ ก็ไม่ควรที่จะไปยอมกิเลสมารในการปฏิบัติในการสร้างความดีก็ตามบางที เราจะสร้างคุณงามความดี ปล่อยนกปล่อยปลาหรือสร้างความดีอะไรก็ตามแสดงออกบอกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาครูบาอาจารย์หรือทำความดีอะไรก็ตาม บางครั้งใจมัน มีกิเลสมารมาครอบงำนะมาครอบงำนะไม่ต้องทำหรอกหรือทำแค่นี้ก็พอนะ อย่างนี้เราควรที่จะต้องพิจารณาดูว่า นะกิเลสที่มาครอบงำขวางกั้นไม่ให้เราทำความดีนะอันนี้ก็ไม่ควรที่จะไปยอม นะต้องฝึกและก็ต้องฝืนโยมนี่คือการ ไม่ยอมตามใจกิเลสนั่นเอง อย่างนั้นการยอม ในบางอย่างก็มีความประเสริฐเลิศล้ำ ในบางอย่างนะยอมแล้วก็ไม่ดีเช่น นะอย่าไปยอมเรื่องของกิเลส ที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของเราโยม ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร